รัฐสภาศรีลังกานะคะประกาศเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ 20 กรกฎาคมนี้ค่ะ ทางฝั่งของผู้นำฝ่ายค้านศรีลังกาก็ประกาศตัวว่าจะลงชิงชัยในครั้งนี้ด้วยนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองค่ะสามารถขัดขวางไม่ให้อดีตรัฐมนตรีคลังซึ่งเป็นน้องชายของประธานาธิบดีหนีออกนอกประเทศได้ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าประธานาธิบดีโคตาบายาก็ถูกตม.ระงับค่ะที่สนามบินเช่นกันหลังจากที่เขามีความพยายามจะเดินทางหนีไปยังดูไบ ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่วุ่นวายในศรีลังกานะคะเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็พยายามขวางไม่ให้ประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษาเดินทางออกนอกประเทศสื่อศรีลังการะบุว่าเขาเตรียมจะเดินทางไปดูไบค่ะแต่ว่าตม.สนามบินเนี่ยไม่ยอมประทับตราหนังสือเดินทางให้ซึ่งตามกำหนดจะต้องลาออกในวันพรุ่งนี้นะคะ13 กรกฎาคมและในฐานะประธานาธิบดีก็จะมีภูมิคุ้มกันทางกฎหมายจากการถูกจับกุมค่ะแต่เชื่อกันว่าเขาและครอบครัวอยากจะหนีไปต่างประเทศปลายทางที่ดูไบก่อนที่จะลาออกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับและคุมขังค่ะ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็ปฏิเสธที่จะพาเขาไปที่ห้อง VIP นะคะเพื่อประทับตราหนังสือเดินทางขณะที่เจ้าตัวระบุว่าไม่ได้ผ่านจุดตรวจของสนามบินเนื่องจากกลัวจะถูกประชาชนเนี่ยพบเห็นและทำร้ายค่ะโดยเมื่อคืนนี้ผู้นำและภริยาก็ไปพักค้างคืนที่ฐานทัพอากาศใกล้กับสนามบินนานาชาติหลักนั่นเอง ขณะที่บาซิลราชปักษาอดีตรัฐมนตรีคลังแล้วก็เป็นน้องชายของประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษานะคะก็พลาดเที่ยวบินของตัวเองที่จะไปดูไบในวันนี้ค่ะหลังจากที่เขามีเรื่องขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่สนามบินทางตม.ระบุว่าปฏิเสธที่จะให้บริการนายบาซิลที่ Lounge VIP ฝั่งขาออกของท่าอากาศยานโคลัมโบนายบาซิลมาเช็คอินที่สนามบินเหมือนผู้โดยสารคนอื่นๆนะคะจนผู้โดยสารเริ่มเห็นจำได้ค่ะว่าเป็นนายบาซิลแล้วก็ตะโกนใส่เขาก่อนที่นายบาซิลเนี่ยจะออกจากสนามบินไป เจ้าหน้าที่กล่าวต่อไปนะคะว่าไม่มีความชัดเจนว่าเขาพยายามจะเดินทางไปไหนนายบาซิลเนี่ยถือสัญชาติสหรัฐด้วยค่ะและเขาก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีคลังไปเมื่อต้นเดือนเมษายนเนื่องจากประชาชนมาประท้วงค่ะเรื่องขาดแคลนน้ำมันเบนซิน ทางด้านประธานรัฐสภาศรีลังกานะคะมหินทายาปาอาเปวาเดนายืนยันว่ารัฐสภาจะเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ 20 กรกฎาคมนี้ค่ะเพื่อมาทำงานแทนที่ประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษา ที่เขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะลาออกในวันพุธนะคะก็คือ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะ ประธานรัฐสภาระบุในแถลงการฉบับหนึ่งนะคะว่ารัฐสภาจะจัดการประชุมกันศุกร์นี้ค่ะ 15 กรกฎาคมแล้วก็จะลงมติเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ในอีก 5 วันถัดไปโดยระหว่างการประชุมของหัวหน้าพรรคการเมืองซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ประชุมก็ตกลงกันว่านี่เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่จะยืนยันว่าการตั้งรัฐบาลผสมทุกพรรคการเมืองชุดใหม่จะมีความสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ ส่วนกระบวนการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ก็จะต้องให้สมาชิกรัฐสภาทั้ง 225 ที่นั่ง เสนอชื่อผู้ที่จะลงสมัครเป็นประธานาธิบดีค่ะ ซึ่งคาดว่าจะได้วันที่ 19 กรกฎาคมนี้ และการลงคะแนนก็จะมีขึ้นในวันถัดไป โดยนายซาจิตปรีมาดาค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านศรีลังกา ก็ลงสมัครชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ด้วยนะคะ หลังจากที่เขาพ่ายแพ้การเลือกตั้งเมื่อปี 2019 แล้วก็ต้องการแรงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภา เพื่อชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ สถานการณ์ในศรีลังกาตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าวุ่นวายมากนะคะ ทั้งการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจด้วยทำให้ชาวศรีลังกาแห่อพยพหนีออกนอกประเทศกันค่ะ ล่าสุดกองทัพเรือศรีลังกาก็เผยแพร่คลิปวิดีโอเมื่อวันจันทร์นะคะ ว่ากองทัพระงับความพยายามของประชาชนเกือบ 80 คน ที่ต้องการหนีออกนอกประเทศด้วยการล่องเรือไปยังประเทศออสเตรเลียค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าประชาชนศรีลังกาแห่ไปทำพาสปอร์ตกันนะคะ เพื่อหวังออกจากประเทศไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ค่ะ